การส่งสินค้า จากประเทศอื่นๆ เพื่อมาไทย บางร้านน่ะเขาส่ง U UPS DHL หรือ FedEx มาให้นะครับ แต่ถ้านำเข้ามาไทยโดยตรงก็จะเจอกระบวนการศุลกากรหรือกระบวนการภาษีที่มันยุ่งยาก ทางเราก็เลยแนะนำว่า ส่งไปพักที่ฮ่องกง และเราก็จะบริการนำเข้ามาไทยให้ วิธีนี้ก็คือว่าเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ ในหมู่ผู้ค้าออนไลน์และผู้ที่ต้องการนำเข้า ธุรกิจนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าได้รับความนิยมเช่นเครื่องประดับหินนำโชคเครื่องราง เครื่องสะสมแบรนด์เนมสินค้าแฟชั่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โมเดลและ figure อาหารเสริม สินค้าเพื่อสุขภาพของเล่นสะสม น้ำหอมผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอุปกรณ์กีฬาอื่นนะครับ คือเคล็ดลับก็คืออันนี้มาฟังเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับแรกคือส่งสินค้าจากยุโรปมาฮ่องกงโดยตรง เนื่องจากฮ่องกงมีนโยบายปลอดภาษีนำเข้าในหลายประเทศในหลายประเภทสินค้า การสั่งซื้อสินค้าจากยุโรปและเลือกการใช้บริการ DHL UPS หรือ FedEx ส่งตรงถึงฮ่องกง จึงช่วยลดต้นทุนภาษีและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องได้มาก นอกจากนี้การเลือกประเภทการขนส่งอย่างเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ ก็ ก็มีทั้ง DHL Express หรือ FedEx DHL E-commerce นะครับ และบริการมาตรฐานจาก UPS ที่เหมาะกับสินค้าขณะที่ไม่เร่งด่วน ก็ ทางเรามีโกดังที่ฮ่องกงรอรับสินค้าอยู่แล้วครับ เพียงแค่ท่านเอา ที่อยู่โกดังและคอสสินค้าไป ท่านก็สามารถส่งสินค้าไปยังฮ่องกงได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสินกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง ของเล่นสะสม วิตามิน น้ำหอมสินค้าอะไรต่างๆอ่ะที่ท่านต้องการใช้ หรือนำมาหรือนำมาจำหน่ายต่อก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็อย่าลืมติดต่อเราขอรับโค้ดได้ที่แฟนเพจ IGTGEALTON Import นะครับ Line Official แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ นะครับ ถ้าท่านใช้บริการนี้ท่านจะได้มีข้อมูลการนำเข้าที่ถูกกว่า ส่งตรงมาไทยโดยตรงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดติดตามเราจะพยายามนำหาสินค้าที่น่าสนใจมา ลงทางช่องทางนี้ตลอดไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ